สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่ๆกดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีเถิกจอมมายากลกันค่ะ อีนี่เป็นจอมจกตาจริงๆร้ายมากแล้วเป็นอะไรที่เห็นสันดานเลยว่ามันฉกมันชิงมันจิกของคนอื่นได้อย่างไรไปดูวิธีการอีเถิกค่ะ
ทั้งหมดซื้อของแล้วอะไรแล้วเหลืออยู่อีก 13,000 10,000 กับ 3โอ้โหเมื่อกี้นึกว่า 13,000ครับซื้อของหมดไป 14,687 บาท จุด25 สตางค์นะครับนี่รายละเอียดยิบเลยนะเผื่อมีคนจะจับผิดที่พูดไว้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับนี่พูดความจริงเลยนะครับแล้วใส่ซองอีกทั้งหมด25 ซองนะครับซองละ500 บาทเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนทั้งหมดแล้วอยู่กับมือลุง
10,300 บาทครับ
ครับเดี๋ยวจะมอบให้ท่านผอ.ได้ถือไว้ใช้บริหารกิจการของโรงเรียน มีอีกแล้วมีอีกแล้วครับมีอีกแล้วโอ้ มีอีก1,000ไม่รู้ว่าเงินอะไร
นี่นะคะในขณะที่ได้เรียกผู้อำนวยการมารอรับมอบเงินมีการบรรยายว่าเงินต้นทุนมีอะไรเท่าไหร่ซื้อของไปเท่าไหร่ละเอียดยิบมีเงินใส่ซองที่จะแจกเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียน คนละเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วเงินทั้งหมดเนี้ย ยังมีเงินเหลือจากเงินตั้งต้นเนี่ยนะคะซื้อของแล้วแจกทุนแล้วยังมีเงินเหลืออยู่อีก 10,300 บาทที่อยู่ในซองที่ไอ้พวยถือไว้เตรียมจะให้ท่านผู้อำนวยการในจังหวะที่เตรียมจะมอบปุ๊บอีเธอก็อ่ะ อันนี้นี่มีเงินค้างอยู่ในกระเป๋า เสื้อเขาใส่เสื้อวอร์มนะมีกระเป๋ามีเงินค้างในกระเป๋าเนี่ยเงินอะไรก็ไม่รู้ละใส่ไว้ด้วยละกันอีก1,000ก็กลายเป็นว่าเหมือนอีเถิกเนี่ยควักเงินของตัวเองวินาทีสุดท้าย 1,000 ที่มันหลงอยู่ในกระเป๋าเนี่ยใส่เข้าไปในซองเพิ่มกลายเป็นว่าเงินที่มอบให้โรงเรียนคือ 11,300 บาท ทุกคนก็โอ้โหเฮกันใหญ่เลยอุ้ยมีเพิ่มอีกแล้วอย่างงี้ อีเถิกก็เหมือนกับว่าเนี่ยฉันควักวินาทีสุดท้ายเอาดัเอาไปอีก1,000เงินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันตุงอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอีเถิกมัน จกตาทุกคนอย่างไรเงินที่อยู่ในกระเป๋านั้นคือเงินอะไรดูกันชัดๆนะคะ
ป้าก็กำลัง มอบทุนการศึกษาให้กับ
ก็เตรียมที่จะไปซื้อทุนการศึกษา
น้องๆนะครับให้กับทางโรงเรียนนะครับ
เด็กนักเรียน
ค่ะก่อนหน้าที่จะมีการแจกซองแจกเงินโดยเรียกท่านผู้อำนวยการมารอรับการแจกทุนในครั้งนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีการเริ่มต้นจากการเอาของที่ไปซื้อไปช็อปอะไรมาอย่างนี้มาวางแล้วก็ยังมีของที่ FC บางคนฝากขนมฝากอะไรอย่างนี้มารวมกันไว้ทางด้านหน้านะคะ ของทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อีเถิกเอาเงินไปซื้อมาคนเดียวนะเงินที่ซื้อก็เป็นเงินกองกลางใน 30,000 กว่านะคะ เป็นเงินกองกลางใน 30,000 กว่า ยูทูบเบอร์ก็เอาทุกคนมีใครซื้อของอะไรเพิ่มเติมก็เอามารวมกันไว้ตรงนั้นจากนั้นก็เริ่มมีการที่อีเถิกเอาซองมันตอนแรกมันบอกว่ามันจะมอบเงินให้ท่านผู้อำนวยการไปแต่ตัวเองมีซองเยอะก็เลยเอาใส่ซองทุนการศึกษาใส่ซองแยกเลยดีกว่า เพราะว่ามันเป็นซองละ500อีเถิกก็เลยเริ่มต้นจาก ใครมีแบงค์ร้อยแบงค์500ขอแลกแบงค์ย่อยว่างั้นเถอะเพื่อที่จะเอาใส่ซองให้ได้ซองละ500ทั้งหมด25ซอง ทีนี้ก็ยูทูบเบอร์ที่อยู่แถวนั้นก็เริ่มมีการยื่นคนละ100 200 500เป็นลักษณะที่ไม่มีเงินให้แลกแต่อยากจะร่วมทุนสมทบทุนด้วย ก็มีคนนั้น500คนนั้น300คนนั้น100คนนี้200เริ่มมายื่นเงินกันว่าขอร่วมด้วยขอร่วมด้วย จากนั้น นางขาเบียดก็มาช่วยทำมาช่วยนับเงินจะเห็นว่ามีการที่อีเถิกเอาเงินจากกระเป๋าตัวเองเงินจากกระเป๋าก็คือเงินที่อยู่ในงบตั้งต้นไอ้30,000กว่านะคะไม่ใช่เงินอีเถิกนะคะ แต่เป็นเงินที่อยู่ในงบตั้งต้นอีเถิกเอาเงินนั้นออกมามีการนับมีการส่งให้ไอ้ อีขาเบียดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอะไรกันเดี๋ยวดูซีนต่อไปค่ะพอนับพอส่งแล้วส่งให้ขาเบียดเลยขาเบียดส่งกลับมาให้ มีอย่างเงี้ยมีส่งไปส่งมาเดี๋ยวดูจุดนี้นะคะ เห็นไหมคะนับไปนับมาจดไปจดมาส่งกันไปส่งกันมา อีเถิกก็ถอยออกมานิดนึงแล้วก็ เงินที่รับจากคาเบียดอะที่เป็นเงินที่จะต้องใส่ซองเป็นเงินที่เหลือในการ คืออยู่ในวง30,000ใส่ซอง ซื้อของแล้วมันเหลืออีเถิกก็ รับปุ๊บก็ เอาใส่กระเป๋าตัวเองไว้ก่อนเห็นไหมคะห่างออกมาเอาเงินเราเห็นท่าเอาเงินใส่กระเป๋านะคะดูน่าจะมีบางช่องที่อยู่มุมกล้องนึงจะเห็นชัด เอาใส่กระเป๋าตัวเองไว้ก่อน ทีนี้รู้หรือยังคะ ว่าไอ้เงินที่มันบอกอุ้ยนี่เงินอะไรก็ไม่รู้อยู่ในกระเป๋าอ้อใส่ซองไปเลยละกันคือเงินที่ไม่ใช่เงินมันหรอกค่ะคนคิดว่าอีเถิกควักเงินของตัวเองอยู่ในกระเป๋าให้แต่มันเป็นเงินที่ควักมานับเป็นเงินต้นทุนตั้งแต่แรกเนี่ยควักไปควักมานับไปนับมาเลยเถิกก็เอาใส่กระเป๋าตัวเองไว้ก่อนเสร็จแล้วก็มาตีเนียนพอผู้อำนวยการมารับตรงนั้นทำเราก็ 10,300เหรอเอานี่เอานี่ไปอีกเหมือนกับชั้นสมทบเพิ่มที่จริงไม่ใช่ค่ะเป็นเงินต้นตั้งต้นตั้งแต่อยู่ในตอนแรกนั่นแหละแต่อีเถิกเอาฟอร์มเอาใส่กระเป๋าตัวเองไว้ก่อนดูสิคะอีนี่มันจกตาคนเก่งขนาดไหน มันเป็นนักมายากลจริงๆฉกเอาความดีฉกตาเหมือนกับถ้าคนมาตอนนี้ก็จะบอกก็นี่ไงป้าเขาควักให้ไงควักให้พ่องตายไหมควักให้ผ่องอีพาตายไหมคะมันไม่ได้ควักค่ะมันเอาเงินมาใส่กระเป๋ามันไว้ก่อนแอบเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนแล้วทำเป็นจกให้กลายเป็นเงินมันที่หลัง นี่แหละค่ะนี่คืออีเถิกอีนี่มันจกตาคนเก่งจริงๆดิฉันนึกถึงที่มัน แกล้งสร้างภาพว่าตอนมันขึ้นเวทีร้องเพลงกับผัวแล้วมีคนเอาเงินให้มันจากนั้นมันก็เอาเงินไปยัดใส่มือเด็กๆไอเราก็มองว่าโอ้เขาดูเป็นคนดีเนาะเขารักเด็กเนาะมีอะไรให้เด็กที่ไหนได้อีนี่จกตาคนน่าดูค่ะอีนี่มันทุกอย่างมันเป็นหน้ากากดอกซ่อนกลิ่นมันเป็นอะไรที่ทำความดีบังหน้าเอาหน้า ฉกไอ้นู่นฉกไอ้นี่ไว้นึกถึงเรื่องที่ แอบฉกของใช้ของที่ FC ส่งมาให้ ใคร ส่งเอามาให้แบ่งกันแล้วตัวเองก็ ไม่บอกแล้วว่า FC บอกให้แบ่งกัน ทำเป็นว่าเดี๋ยวฉันให้เธอนะฉันแบ่งให้เธอจริงๆ FC เขาสั่งให้แบ่งอยู่แล้ว เอาความดีเข้าตัวนี่คือสันดานอีเถิกจริงๆอีจกตาค่ะ ที่จริงซีนเนี้ยดิฉันเห็นตะหงิดตะหงิดใจตั้งแต่เมื่อวานนะคะเห็นในสองอย่างที่ดิฉันบอกว่าดิฉันดูคลิปพวกเนี้ยหลายคลิปหลายมุมหลายช่องแล้วดิฉันเห็นตรงนี้ฉันจำได้เอ๊ะมันเอาเงินอะไรใส่กระเป๋าไว้ก่อนนี่หว่าพอถึงเวลาทำไมบอกอุ้ยนี่เงินอะไรก็ไม่รู้เอาร่วมด้วยไปละกัน แต่เห็นว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราจับผิดเก่งเกินไปเราจะจับจี้จ้ำไชแต่จุดเล็กๆน้อยๆ ช่างมันเถอะแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกยังไงโรงเรียนก็ได้ไปดิฉันก็เลยไม่คิดที่จะเอามา ฉีกหน้ามันนะคะ แต่บังเอิญตะกี้ไปฟังหนึ่งฤทัยมานั่งว่าค่อนขอดดิฉันว่าทำไมไม่ชมเชยกันเขาทำความดีวันๆเอาแต่เกาะคอนเทนต์เสือกอะไรกับเขาด้วยเขาจะเอาอย่างงู้นอย่างนี้ตัวเองทำดีคือมานั่งว่าดิฉันให้บอกอ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูเอาแม่มึงมาฉีกหน้ากากฉีกหน้าให้ดูว่าอีเถิกมันจกตายังไง ถ้าอีเถิกอับอายที่ถูกจับได้ว่าจกตาคนอื่นนะคะต้องไปหยุมหัว นางหนึ่งฤทัยนะคะเป็นนางหนึ่งฤทัยที่มานั่งว่าขึ้นไลฟ์แล้วแย่ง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 ค่อนขอดิฉันก็เลยบอกเอางั้นกูเอามึงดอกก็แล้วกันบอกว่ากูเกาะติดตามติดดีนักกูจัดแม่งทุกดอกค่ะอย่าพลาดมาก็แล้วกันกูจัดหมด